ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
うちの子。
เจก็วันนี้นะเราไม่ได้มาดูตัวละครเนาะแต่ว่าวันนี้จะเป็นคลิปแนะนำการลง raid เนาะซึ่งเราก็ห่างหายกันไปนานเนาะสำหรับคลิปแนะนำการเล่นนะ ซึ่งเขาเรียกว่าคลิปนี้เป็นคลิปคั่นเวลาละกันเนาะเพราะว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันฟาร์ม damage ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าไออุนคิโอล่าแม่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า billion เอ้ย สี่สิบห้า billion เนี่ยมันใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานเนาะก็คือกะว่าจะฟาร์มทีเดียวให้ครบทุกตัวไปเลยนะแล้วค่อยมาทยอยทำคลิปเนาะเออมันก็เลยอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดนึงเนาะก็เลยทำคลิปเขาเรียกว่าคลิปคั่นเวลาไว้ก่อนดีกว่านะก็คือคลิปเขาเรียกว่างานแนะนำการลง raid นั่นเองนะเออซึ่งเซตตัวละครที่เราใช้เนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณ ห้า ตัวเองเนาะแต่ไม่รู้นะว่าไอตัวละครทั้ง ห้า ตัวเนี้ยมันจะหายากเกินไปหรือเปล่านะเออก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะ ตัวแรกเนาะก็จะเป็นเจ้ายูเนาะหรือว่าในเกมชื่อ Power Reaper นั่นเองเนาะซึ่ง stat ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเลเวลอยู่ที่ สี่สิบห้า นะ แล้วก็เราทำการปลดล็อก limit break ครบ ห้า ดาวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนค่า Modify ก็เป็นประมาณนี้เนาะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็ แปดสิบห้า นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าค่า Modify เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามเราก็ได้นะ เอาค่าที่คิดว่าดีที่สุดดีกว่าเนาะ ซึ่งแนะนำว่าให้เน้นเรื่องของ damage กับค่าอัพเนี่ยให้เยอะๆเข้าไว้นะ เออ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า ก็จะเป็นเจ้าซิดคาเกโนะเนาะ หรือว่าในเกมชื่อว่าหลอดซอมบรานะ เออ ก็เลเวลของเราอยู่ที่เลเวล สี่สิบห้า เนาะ แล้วก็เราทำการปลด limit break ครบ ห้า ดาวแล้วเนาะ ส่วนค่า Modify ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบสี่ นะ ประมาณนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า ก็จะเป็นเจ้าเดนจิร่าง Evo เนาะ หรือว่าในเกมชื่อว่าเดนิสนะ ซึ่ง stat ที่เรามีก็จะเป็นเลเวลอยู่ที่ ห้าสิบห้า เนาะ ปลดล็อก limit break ครบ ห้า ดาวแล้ว แล้วก็ค่า Modify ค่อนข้างตึงเนาะ เพราะว่าตันทุกช่องเนาะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็ แปดสิบห้า นะ เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้า ก็จะเป็นเจ้าลูเดียสนะ ลูเดียสร่างธรรมดาเนาะ ตัวตึงทุก raid นะ เออ ก็เลเวลตันอยู่ที่ สี่สิบ เนาะ ค่า Modify ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด เนาะ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ปลด limit break นะ เออ แล้วก็อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยเนาะ ก็จะเป็นน้องไอนะ เออ ตัวนี้ต้องมีติดทีมนะสำหรับน้องไอเนาะ ก็เลเวลตันอยู่ที่ สามสิบ เนาะ แล้วก็ค่า Modify เป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตัวพี่แก่เนี่ยไม่สามารถทำ Modify ได้นะ แล้วก็ปลด Limit Break ก็ไม่ได้ด้วยนะ เออ ก็นั่นแหละเนาะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครที่เราใช้นะ ก็จะมีการอยู่ที่ ห้า ตัวนี้นี่เองนะ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนเนาะไม่จำเป็นต้องมีค่า modify ที่เหมือนกับเราเป๊ะนะ เอาค่าที่คิดว่าดีที่สุดไว้ก่อนนะ เออ แล้วก็ส่วนเรื่องค่า limit break เนี่ย มันจากที่ลองไปเล่นมาแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้อง limit break ก็ได้นะ คือเรา limit break ไว้เพื่อให้มันดูเท่เฉยนะ เออ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการเกริ่นทีมเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งสำหรับด่านที่เราจะไปลงเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเนาะ ก็จะเป็นด่าน Soul Raid เนาะ หรือว่าด่าน raid ใหม่ของบีดที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะ ก็จะเป็นอ๋อ Soul Hall เนาะไม่ใช่ Soul Beat นะ ก็โอเค ระดับ insane ไปกันเลย ก็โอเคเนาะแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันเนาะว่าสำหรับ Soul Raid Insane เนี่ยมันต้องลงยังไงบ้างนะ ก็เราจะไปไม่ดิเราต้องพูดว่าเราจะพยายามไปแบบช้าๆแล้วกันเนาะไม่รีบไม่เร็วมากเท่าไหร่นะ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะ เออ ก็เริ่มมาให้เราทำการวิ่งไปที่จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย ตรงที่มีติ๊กแดงๆเนี่ยเออ แล้วก็ให้เราทำการวางเจ้าลูเดียสไปปึ๊บไปอัพไป ก็อัพจนมันเป็นขั้นที่สี่เนี่ย หรือว่าขั้น Full เอ โอ อี นั่นเองนะ เออ แล้วก็ให้เราทำการกด Auto Skip ไป แล้วก็ปรับเป็นคูณสามนะ ก็ถ้าใครไม่มีคูณสามก็ใช้เป็นคูณสองได้เนาะ แล้วก็การจะได้คูณสามมาเนี่ย ก็คือต้องเติม วี ไอ พี นั่นเองเนาะ ก็ขึ้นอยู่บนหัวประมาณนี้นะ เออ พอเรา set up เสร็จประมาณนี้แล้วก็ให้เราทำการกด skip ไปนะ อย่าลืมนะต้องอัพลูเดียสให้เป็นขั้น Full เอ โอ อี นะ เออ แล้วก็ให้เราทำการมาวางน้องไอเนาะ ก็จะเป็นเหลี่ยมประมาณตรงนี้ ปุ๊บ อืม แล้วก็ให้เราทำการอัพน้องไอไปนะ ก็โอเคเนาะ พออัพน้องไอถึงขั้น สี่พันห้าร้อย หรือว่าขั้นที่ห้าเนี่ย ก็ให้เรามาอัพลูเดียสนะ อัพลูเดียสให้แม่งตันไปเลยนะ อัพลูเดียสตันเสร็จแล้วก็ให้เราทำการซื้อกับข้าวนะ เออ เอาห้าสิบไปเลย ปุ๊บ ก็พออัพไอไปก็นั่นแหละ พอวางเสร็จปุ๊บก็ให้อัพไอต่อให้ตันนะ แล้วก็มาวางไอตัวที่สองเนาะ พออาหารมาแล้วก็กด feed ไป แล้วก็อัพไต ไตเนี่ย อัพน้องไอให้ตันไปอีกตัวหนึ่งนะ เออ พอน้องไอตัวนี้ตัน ก็เดี๋ยวเราจะวางเดนจิต่อเลยนะ ปึ๊บนี่พอไอตันแล้วก็วางเดนจิเลย วางเดนจิตรงไหนก็ได้นะ เพราะว่ายังไงมันก็ครอบ map อยู่แล้วนะสำหรับเจ้าเดนจิ แล้วก็อัพน้องไอตัวที่สามให้ตันนะ ก็คือวางแล้วก็อัพให้ตันนะ เออ แล้วก็เริ่ม buff ไปเลยนะ ปึ๊บ buff ตัวแรกไป กด auto ไป แล้วก็รอให้ buff หมดหัวก็ค่อยกดตัวที่สองนะ แล้วก็อย่าลืมซื้ออาหารเรื่อยๆด้วยนะ เออ มัน insane เนาะ มันใช้อาหารค่อนข้างเยอะนะ เออ แล้วก็ buff น้องไอไปเรื่อยๆ ก็โอเคพอ buff น้องไอครบสามตัวแล้วก็ให้เราวางเดนจิเพิ่มนะวางเดนจิให้ครบสามตัวไปเลยเนาะแล้วก็ให้เราทำการวางเจ้าซิดคาเกโนะตรงเหลี่ยมนี้นะตรงซอกนี้ปุ๊บเออ แล้วก็ให้เราทำการรีบมาอัพเดนจิให้ตันนะเออ พอตันแล้วก็นั่นแหละ ตันแล้วก็ ไปอัพ ไอซิดต่อเลยนะ ปุ๊บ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 โอเคประมาณนี้ ก็อัพซิดไปเรื่อยๆนะ เออ ก็โอเคนะก็ให้เราทำการอัพซิดไปให้ถึงขั้นที่สิบนั่นเองนะพอเราอัพซิดถึงขั้นที่สิบแล้วก็ให้เราทำการมาอัพเดนจิที่เหลือให้ตันนะเออ เพราะว่า damage หลักของ raid นี้ก็น่าจะเป็นเดนจิเนี่ยแหละนะ แล้วก็อย่าลืมนะที่จะซื้ออาหารเรื่อยๆด้วยนะเออแล้วก็กด feed ไปเรื่อยๆนะ ก็พอเราอัพเดนจิครบ ไม่สิต้องเรียกว่าพอเราอัพเดนจิสามตัวตันแล้วก็ให้เราทำการมาวางไอหยูเนี่ยตรงนี้นะตรงมุมนี้ ต้องรีบวางหน่อยเนาะเออเพราะเราต้องรีบใช้ skill มันเนาะก็อัพอยู่ให้ตันเลยนะเออยูโอโตซากะมะถ้าจำไม่ผิด ก็ให้เราดูมอนเนาะ ค่อยๆดูมอนไปเรื่อย เพราะว่าเราต้องพึ่ง skill ของมันนะนี่พอมอนจะหลุดรอรอรอ ปุ๊บพอมันพอมอนถึงตรงนี้ให้เราทำก่อนกด skill ย้อนไปเลยนะแหมพูดผิดพูดถูกอยู่แล้วกู เนี่ยเอาง่ายๆเนาะพอมอนมันหลุดมาถึงเหลี่ยมนี้ไอเหลี่ยมตรงเนี้ยก็ให้เราทำการกด skill ย้อนกลับเลยนะเออ ปุ๊บ แล้วก็รอเดนจิเคลียร์มอนนะ ปุ๊บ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  เคลียร์ไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็มอนก็เคลียร์หมดแล้วต่อไปก็เหลือตีบอสนะเออตีบอสให้ตายนะก็คือสำหรับบอสของ raid นี้มันจะมีสองร่างนะเออ ก็โอเคนะพอบอสหรือเจ้าอุนคิโอล่าร่างแรกตายแล้วเนี่ยพอมันจะเกิดเป็นร่างสองเนี่ยก็ให้เราทำการกด skill I am Recovery Atomic เนาะหรือว่า skill สีเขียวของเจ้าซิดเลยนะปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเลือดฐานเราเนาะตามจำนวน damage ที่มันตีได้นะเออก็คือเราจะให้ ไอมอนเนี่ยหรือว่าบอสเนี่ยชนฐานเราเนาะเพราะว่า damage pure ๆมันไม่ไหวนะเออ ก็นั่นแหละก็ประมาณนี้ก็รอให้มอนเข้าฐานนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการแนะนำการลง Soul Hall หรือว่า raid beast ใหม่แบบ insane นั่นเองนะ ก็ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เราพูดติดติดขัดขัดหรือว่าพูดเร็วไป หรือว่าพูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะ เออ แล้วก็คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำแนวทางการเล่นเนาะ อาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ หรือว่าวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ในการลงก็ได้นะ ก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันเนาะ ถ้าสมมติว่าตัวละครเซตนี้มันเขาเรียกว่าหายากเกินไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าเซตนี้มันลงง่ายสุดแล้วไง เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปคั่นเวลานะ เออ ก็เดี๋ยวเรารอไว้เจอกับคลิปเจ้าอุนคิโอราอีโวแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละ ก็นั่นแหละไปแล้ว เออ บาย